ลมหายใจแห่งสติ
เราลองตั้งกระดูกสันหลังให้ตรง อย่าเป็นคนที่ไม่รักร่างกาย หลังเงาคอหักไม่ได้ลูก เราจะต้องใส่แว่นกันมากขึ้นนะคะ ประสาทคอตรง ปล่อยไหล่สบาย หัวคิ้วไม่ขมวด หนึ่งลมหายใจเข้า รู้ตัวทั่วพร้อมว่ากายอยู่ที่นี่ หายใจเข้าลึกๆ สักครั้งหนึ่ง ทางจมูกนะลูก เก็บออกซิเจนอั้นลมหายใจไว้ 1 2 3 คืนลมหายใจทางปากยาวๆ จนหมดแล้วเรากลับไปหายใจปกติ เหมือนเราได้ปลดปล่อยความไม่รู้เนื้อรู้ตัว สักครั้งหนึ่งที่หายใจเข้าลึก ออกยาว ถ้าใครยังต้องการอีกก็ทำไปอีกสัก 2-3 ครั้งก็ได้ แล้วกลับสู่ลมหายใจปกติ อ่อนโยนรู้ ผ่อนคลายก็รู้ ปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุดของเรา เมื่อเราเห็นว่ากายอยู่นี่ ใจอยู่นี่ ปัจจุบันขณะรู้ทันกายรู้ทันใจ ปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่ประเสริฐ ประเสริฐที่สุดคือ here and now ที่รู้กายรู้ใจเนี่ยแหละ ให้เราพนมมือขึ้นเคารพชีวิต เจริญเมตตาให้กับชีวิต เมตตาภาวนาคือการมีชีวิต ที่รักชีวิตอย่างไม่เบียดเบียน ไม่ข่มเหงคะเนงร้าย ไม่ให้ร้ายป้ายสี และไม่เศร้าโศกอยู่กับความพยาบาทและผูกโกรธ กรุณาตั้งใจ ที่จะใช้ชีวิต อย่างเคารพชีวิต อหังสุขิโตโหมิ อหังนิพทุโขโหมิ อหังอเวโรโหมิ อหังอัพยาปโชโหมิ อหังอนีโคโหมิ อหังสุขีอัตตานัง ปะริหารามิ มะมะมาตาปิตุ อาจาริยา ญาติมิตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตา สัพเพปุครา สัพเพอัตตภาวะ ปริยาปนา สัพพาอิทิโย สัพเพปุริสา สัพเพอริยา สัพเพอนาริยา สัพเพเทวา สัพเพมนุสสา สัพเพวินิปาติกา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ คุณแม่ก็ขออนุโมทนาและธรรมะสวัสดีนะคะ